โอ้ เพื่อนๆ ให้เด็กน้อยเอาขี้มันมาลง มาทับเห็ดคักๆ เนาะ พุ้นน่ะ จนเปื่อย เอา บ่เป็นหยัง เอาซุมที่เป็นไข่เลย ป๊าด มา อันนี้เห็นผัวถือให้นะ แม่บ้านเก็บครับ เบิ่งมันเอามาถมมันไข่เห็ดผม <laughs> กลุ่มหนึ่งพุ้นเด้ บ่แม่นกลุ่มน้อยๆ เด้เพื่อนๆ โอ้ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เห็นบ่นี่ มันขึ้นมานำอันเชื้ออันนั้นเฮา พุ้นน่ะ <laughs> เงือดไหล พี่มาเอาพี่มา เบิ่งผมเด็ดขามันนั่น มันถมซื้อหม่องเห็ดออกพอดีไหม เออ ถมแม่นโพด ก็ขึ้นผู้อยู่พี่หยีนำกองขี้มันเฮา
ตัดจังซี่ เพราะว่าให้เชื้อมันอยู่นี่
มื้อนี้วันศุกร์เนาะ เพิ่งทำบุญให้นกเกอร์เสร็จ โอเค บ๊ายบายหน่อย มาเอาดอกนี่แหละ มาดูเนาะ
ดอกใหญ่มาก
ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่วันที่ 8 แล้วเว้ย อาจจะวันศุกร์ครับ ตัดเลย
ปาด อีพ่ออีแม่
หันหน้ามา หันหน้ามา
สวย
<laughs> โอเค
ดอกใหญ่ค่ะ หอม คุณน่ะ
โอเค
โอ้ ดอกสวยมากเลย
โอเคครับ หนึ่ง เก็บเพิ่มอีกครับ เก็บเพิ่มอีก เก็บเพิ่มอีก ดูนะ ใครเอาบ่นี่ เอาลงมื่นตาเราตื้มกัน
ไปให้
ของฝากของต้อน
คุณน่ะ ไปได้แบ่งกัน เชื้อราอยู่นี่เต็มเลย
เบิ่งเชื้อราเพื่อนๆ บัดนี้ บู๊ด พูดอะ ปาด ขาวจันพานอยู่ เชื่อไหม หลายครับ บัดนี้ไข่กำลังขึ้นนี่ อย่าเพิ่งไปนะ ตุ๊กไก่เหยียบเด้ ไข่ขึ้นแล้ว เห็นบ่ พี่ ไงขึ้นแล้วเพื่อนๆ ไงดีขึ้น หนึ่ง
มันมาอยู่ในกล่อง
สอง สาม โอเค สวัสดีวันหยุดวันเสาร์ครับเพื่อนๆ บ่ได้หยุดได้นี่ ลงสวนคือเก่า ให้น้องเขามาตัดหญ้า โอ้ หญ้าเบิดเดียวครับ พูดอะ เบิดเดียวก็หกแล้ว จัดการทำความสะอาดมื้อนี้พอดีหยุดเลย ทำความสะอาดสวนกับลงเชื้อเลยเด้อเพื่อนๆ ตัวน่ะ วิธีการลงเชื้อเฮา จั่งซี้เลย เนี่ย ขี้มันที่เฮาเอามาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็เอาเชื้อ อันนี้จะคนเชื้อครับ พอเฮาใส่ปริมาณหลาย เฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้เลยเพื่อนๆ แล้วก็จะคนให้มันเข้ากัน วิธีลงเชื้อของสวนเราครับ ก็จะเอาเชื้อใส่กับขี้มัน แล้วเราก็จะคนครับให้เข้ากันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2568 ตอนนี้อยู่ในสวนครับ พอดีมื้อนี้เฮาปิดร้าน เฮาพาเด็กน้อยมาทำความสะอาดสวนเนาะ เฮาถือโอกาสมาทำความสะอาดสวน แล้วก็ลงเชื้อเห็ดไปพร้อมกันทีเดียว เพราะว่ามันเป็นปลายฝนแล้ว จะลงไว้ ที่ลงไว้นี่ก็บ่แม่นว่าเพื่อปลายฝนนี่ดอก ก็จะเป็นปีหน้าพุ้นละครับ แต่เฮาต้องเตรียมการไว้เป็นระยะระยะเนาะเพื่อนๆ โอเค ไป เดี๋ยวผมพาไปสำรวจสวนกัน เพื่อนๆ มาเบิ่งไข่เห็ดนำกัน กับเชื้อรา เห็นบ่พุ้น เห็นบ่ นี่ นี่แหละมันเป็นผลพวงจากเชื้อเห็ดเฮา เชื้อดีครับเพื่อนๆ เชื้อดี จั่งใดก็ออกเห็ดนะ พุ้นไข่พุ้นล่ะ อันนี้ก็มื่นตาแล้ว ผมสิปล่อยเลย เพราะว่ามันมีหน่อย หญ้าก็ โอ้ย รกคัก รกแล้วรกอีกยังบ่หมดอยู่ นี่ไข่เปื่อยเห็นบ่นี่เพื่อนๆ ทั้งจิ้งหรีดทั้งหยังกิน บรรยากาศครับ โอ้ นี่ดิ ไข่หนึ่ง ใกล้ๆ โอ้ อันนี้ก็มื่นตาแล้วตัวนี้ นี่ครับ มื้อนี้แห้งๆ สิทำความสะอาดสวน เพราะว่ามันรกเหลือเกินครับ โอ้ย อาทิตย์สองอาทิตย์เบิ่งเนี่ย หญ้าท่วมต้นยางน้อยเฮาแล้ว ต้นยางเพิ่งปลูกครับ พุ้นน่ะ หญ้าพันธุ์ หญ้าคอมมิวนิสต์เต็ม แต่มันคัก แนวเฮาบ่ได้ดูแลนี่ คืองามคักแท้ ไป เข้าไปชมสวนยาง อันนี้ยางเฮานี่ปลูกอยู่ประมาณ 250 ต้นครับทั้งหมด ให้ดูแลได้เนาะ เฮาเน้นคุณภาพ เพราะว่าปลูกหลายถ้าเห็ดบ่เกิดก็บ่มีประโยชน์หรอกครับ ต้องปลูกในปริมาณที่เฮาดูแลได้เด้อเพื่อนๆ บ่ต้องปลูกหลายก็ได้ดอก ผมก็ปลูก 250 ต้นนี่ครับ ที่เก็บตลอดอยู่ตอนนี้เห็ด แล้วก็ปลูกเพิ่มอีก 250 ต้นเป็น หรือ 300 พุ้นล่ะ เพราะว่ามันอยู่อ้อมห้วยพร้อมเนาะ เบ็ดเสร็จผมสิปลูกให้ได้ประมาณ 600 ต้นให้ดูแลได้นะ แค่นั้นเองครับเพื่อนๆ แต่ก็จะบ่ปลูกเสริมอีกแล้ว นอกจากพี่สาวเพิ่นจะปลูกข้างๆ กันไปนี่แหละ ของหลานสาวผู้ที่เพิ่นเสียไปแล้วนะครับ เพิ่นว่าจะโละต้นยางประมาณ 9 ไร่ ก็จะปลูกเพิ่มอีก ก็ได้คือกัน อย่าดูแลให้กันละครับ พุ้นล่ะ บรรยากาศ ต้นยางเฮานี่มันสมบูรณ์ มันแทงยอดเร็วเลยเด้อครับพุ้น ยอดอ่อนมันแทงขึ้น หมดฝนนี่ยางเฮาจะอยู่อายุประมาณ 4 ปีเต็มครับ เบิ่งทางพุ้นจะต้นน้อยๆ เบิ่งมันต้นยางเนี่ย ต้นยางกรีดมันหงำ ฝั่งทางนี้ แต่ว่าฝั่งทางพี้มัน โอ้ ต้นใหญ่คักอีหลีครับ มันเป็นพื้นที่โล่ง ไม้ยางมันมักเนาะ ไม้ยางไม้ยูงนี่มันเป็นไม้ใหญ่ประจำป่าอยู่แล้ว มื้อนี้เฮาถือโอกาสมา พามาสวน เพราะว่าเป็นวันหยุดพร้อมเนาะเพื่อนๆ แล้วเฮาก็สิลงเชื้อ ลงเชื้อ นี่ ขี้มันที่เฮามากองไว้จั่งซี้ เฮาสิกองไว้จั่งซี้เลยเด้เพื่อนๆ พวกนี้ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาไปใส่ เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นเชื้อไว้นี่ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดระโงกเฮาถมฉีดใส่นี่เลย ซุมที่เฮาส่งอยู่พุ้น เฮาก็จะเอาฝัง ซุมที่เป็นกอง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 อยู่นี่ เฮาก็จะให้ฝนมาชะล้างให้มันเป็นขี้เหงื่อไปเลยแหมเพื่อนๆ เพราะว่ามันสิมีสองขั้นตอนเนาะ วิธีการลงเฮา พุ้นบรรยากาศ ได้เลาะไปเบิ่งพร้อมว่าจุดใดมันไข่ออกบ่ ส่วนมากสิเป็นเชื้อรา เชื้อราขึ้นหลายหลายเพื่อนๆ ส่วนมากนะ เชื้อเห็ด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องหนึ่งขึ้นจนว่า รับรองว่าอลังการแท้ ถ้ามันขึ้นเห็ดอยู่ซื่อใดเนาะ โพดอีหลีเด้ แต่ว่าหม่องนี้ก็เก็บหลายเทื่อแล้วล่ะวะ เก็บให้เพื่อนๆได้เบิ่งหลายเทื่อแล้วหม่อง นี่ๆ เพื่อนๆ ผมพามาเบิ่ง พุ้นล่ะ เอาอันเชื้อมันลง พุ้นล่ะ ขาวจนผ่านเลย ป๊อด พุ้นล่ะ ดินแตกพร้อม ย่านเป็นเห็ดอยู่ พุ้นล่ะ ขาวจนผ่านไปเลย เต็มพื้นที่นี่เลยนะครับ ตรงนี้ผมเคยเก็บเห็ดระโงกกันส้มแดงให้เบิ่งอยู่ ตรงนี้พื้นที่แถวนี้ มันสิขึ้นอีกแล้วเบิ่งทรง พุ้น ไปเบิ่งน้องเขาตัดหญ้าให้ก่อน ไป พาเลาะพาชมกันเบิ่งครับ เฮ็ดเป็นคลิปยาวให้เด้อ เพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวโดน เฮาสิพาชมกันครับ กองไว้ครบหมดแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้คือกองขี้มันกองหยังไว้ครบหมดแล้ว เหลือตั้งแต่ใส่เชื้อ เหลือตั้งแต่ใส่เชื้อครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เฮาลงขี้มันไว้ เห็นบ่ เป็นจุด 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 นี่ครับเพื่อนๆ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ พุ้น ให้น้องเขานำอยู่พุ้น มันหกหลาย เอ้ย มันหกครับ บรรยากาศกำลังดี เห็นบ่ ต้นยางทางนี้เพื่อนๆ มันสิต้นท่อกันหมดเลยเด้ มันต้นใหญ่ แต่ฝั่งพุ้นมันจะต้นน้อยๆ ฝั่งนี้มันต้นใหญ่ดีเด้ เออ ได้การ ได้การ นี่แหละครับ ปลูกป่า ได้ฮ่มได้เงา ได้ใช้ผลประโยชน์ ได้หลายอย่าง ได้เห็ดพร้อม โอเคเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2568 ตอนนี้อยู่ในสวนครับ พอดีมื้อนี้เฮาปิดร้าน เฮาพาเด็กน้อยมาทำความสะอาดสวนเนาะ เฮาถือโอกาสมาทำความสะอาดสวน แล้วก็ลงเชื้อเห็ดไปพร้อมกันทีเดียว เพราะว่ามันเป็นปลายฝนแล้ว จะลงไว้ ที่ลงไว้นี่ก็บ่แม่นว่าเพื่อปลายฝนนี่ดอก ก็จะเป็นปีหน้าพุ้นละครับ แต่เฮาต้องเตรียมการไว้เป็นระยะระยะเนาะเพื่อนๆ โอเค ไป เดี๋ยวผมพาไปสำรวจสวนกัน เพื่อนๆ มาเบิ่งไข่เห็ดนำกัน กับเชื้อรา เห็นบ่พุ้น เห็นบ่ นี่ นี่แหละมันเป็นผลพวงจากเชื้อเห็ดเฮา เชื้อดีครับเพื่อนๆ เชื้อดี จั่งใดก็ออกเห็ดนะ พุ้นไข่พุ้นล่ะ อันนี้ก็มื่นตาแล้ว ผมสิปล่อยเลย เพราะว่ามันมีหน่อย หญ้าก็ โอ้ย หกคัก รกแล้วรกอีกยังบ่หมดอยู่ นี่ไข่เปื่อยเห็นบ่นี่เพื่อนๆ ทั้งจิ้งหรีดทั้งหยังกิน บรรยากาศครับ โอ้ นี่ดิ ไข่หนึ่ง ใกล้ๆ โอ้ อันนี้ก็มื่นตาแล้วตัวนี้ นี่ครับ มื้อนี้แห้งๆ สิทำความสะอาดสวน เพราะว่ามันรกเหลือเกินครับ โอ้ย อาทิตย์สองอาทิตย์เบิ่งเนี่ย หญ้าท่วมต้นยางน้อยเฮาแล้ว ต้นยางเพิ่งปลูกครับ พุ้นน่ะ หญ้าพันธุ์ หญ้าคอมมิวนิสต์เต็ม แต่มันคัก แนวเฮาบ่ได้ดูแลนี่ คืองามคักแท้ ไป เข้าไปชมสวนยาง อันนี้ยางเฮานี่ปลูกอยู่ประมาณ 250 ต้นครับทั้งหมด ให้ดูแลได้เนาะ เฮาเน้นคุณภาพ เพราะว่าปลูกหลายถ้าเห็ดบ่เกิดก็บ่มีประโยชน์หรอกครับ ต้องปลูกในปริมาณที่เฮาดูแลได้เด้อเพื่อนๆ บ่ต้องปลูกหลายก็ได้ดอก ผมก็ปลูก 250 ต้นนี่ครับ ที่เก็บตลอดอยู่ตอนนี้เห็ด แล้วก็ปลูกเพิ่มอีก 250 ต้นเป็น หรือ 300 พุ้นล่ะ เพราะว่ามันอยู่อ้อมห้วยพร้อมเนาะ เบ็ดเสร็จผมสิปลูกให้ได้ประมาณ 600 ต้น ให้ดูแลได้นะ แค่นั้นเองครับเพื่อนๆ แต่ก็จะบ่ปลูกเสริมอีกแล้ว นอกจากพี่สาวเพิ่นจะปลูกข้างๆ กันไปนี่แหละ ของหลานสาวผู้ที่เพิ่นเสียไปแล้วนะครับ เพิ่นว่าจะโละต้นยางประมาณ 9 ไร่ ก็จะปลูกเพิ่มอีก ก็ได้คือกัน อย่าดูแลให้กันละครับ พุ้นน่ะ บรรยากาศ ต้นยางเฮานี่มันสมบูรณ์ มันแทงยอดเร็วเลยเด้อครับพุ้น ยอดอ่อนมันแทงขึ้น หมดฝนนี่ยางเฮาจะอยู่อายุประมาณ 4 ปีเต็มครับ เบิ่งทางพุ้นจะต้นน้อยๆ เบิ่งมันต้นยางเนี่ย ต้นยางกรีดมันหงำ ฝั่งทางนี้ แต่ว่าฝั่งทางพี้มัน โอ้ ต้นใหญ่คักอีหลีครับ มันเป็นพื้นที่โล่ง ไม้ยางมันมักเนาะ ไม้ยางไม้ยูงนี่มันเป็นไม้ใหญ่ประจำป่าอยู่แล้ว มื้อนี้เฮาถือโอกาสมา พามาสวน เพราะว่าเป็นวันหยุดพร้อมเนาะเพื่อนๆ แล้วเฮาก็สิลงเชื้อ ลงเชื้อ นี่ ขี้มันที่เฮามากองไว้จั่งซี้ เฮาสิกองไว้จั่งซี้เลยเด้เพื่อนๆ พวกนี้ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาไปใส่ เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นเชื้อไว้นี่ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดระโงกเฮาถมฉีดใส่นี่เลย ซุมที่เฮาชงอยู่พุ้น เฮาก็จะเอาฝัง ซุมที่เป็นกอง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 อยู่นี่ เฮาก็จะให้ฝนมาชะล้างให้มันเป็นขี้เหงื่อไปเลยแหมเพื่อนๆ เพราะว่ามันสิมีสองขั้นตอนเนาะ วิธีการลงเฮา พุ้นน่ะบรรยากาศ ได้เลาะไปเบิ่งพร้อมว่าจุดใดมันไข่ออกบ่ ส่วนมากสิเป็นเชื้อรา เชื้อราขึ้นหลายหลายเพื่อนๆ ส่วนมากนะ เชื้อเห็ด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องหนึ่งขึ้นจนว่า รับรองว่าอลังการแท้ ถ้ามันขึ้นเห็ด อยู่ซื่อใดเนาะ โพดอีหลีเด้ แต่ว่าหม่องนี้ก็เก็บหลายเทื่อแล้วล่ะวะ เก็บให้เพื่อนๆได้เบิ่งหลายเทื่อแล้วหม่อง นี่ๆเพื่อนๆ ผมพามาเบิ่ง พุ้นล่ะ เอาอันเชื้อมันลง พุ้นล่ะ ขาวจนผ่านเลย ป๊อด พุ้นล่ะ ดินแตกพร้อม ย่านเป็นเห็ดอยู่ พุ้นล่ะ ขาวจนผ่านไปเลย เต็มพื้นที่นี่เลยนะครับ ตรงนี้ผมเคยเก็บเห็ดระโงกกันส้มแดงให้เบิ่งอยู่ ตรงนี้พื้นที่แถวนี้ มันสิขึ้นอีกแล้วเบิ่งทรง พุ้น ไปเบิ่งน้องเขาตัดหญ้าให้ก่อน ไป พาเลาะพาชมกันเบิ่งครับ เฮ็ดเป็นคลิปยาวให้เด้อ เพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวโดน เฮาสิพาชมกันครับ กองไว้ครบหมดแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้คือกองขี้มันกองหยังไว้ครบหมดแล้ว เหลือตั้งแต่ใส่เชื้อ เหลือตั้งแต่ใส่เชื้อครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เฮาลงขี้มันไว้ เห็นบ่ เป็นจุด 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 นี่ครับเพื่อนๆ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ พุ้น ให้น้องเขานำอยู่พุ้น มันหกหลาย เอ้ย มันหกครับ บรรยากาศกำลังดี เห็นบ่ ต้นยางทางนี้เพื่อนๆ มันสิต้นท่อกันหมดเลยเด้ มันต้นใหญ่ ตัวฝั่งพุ้นมันจะต้นน้อยๆ ฝั่งนี้มันต้นใหญ่ดีเด้ เออ ได้การ ได้การ นี่แหละครับ ปลูกป่า ได้ฮ่ม ได้เงา ได้ใช้ผลประโยชน์ ได้หลายอย่าง ได้เห็ดพร้อม โอเคเด้อ สวัสดีครับ นี่ครับ แม่บ้านเพิ่นกำลังจัดการ อันนี้เป็นเชื้อระโงก เห็ดระโงกขาวเพิ่นหมักไว้ถังหนึ่ง นี่ครับเพื่อนๆ มีอยู่ถังเดียว เก็บไปหมักแล้วเพิ่นก็เลยลงสิเลย เห็นบ่นี่เพื่อนๆ นี่ ถมไปเลย นี่เขาเรียกว่าฝังเชื้อครับ ฝังไว้เนี่ย ฮากต้นยาง เห็นบ่ใกล้ๆนี่ เพิ่นก็สิมากิน กินแล้วเพิ่นอาจจะบ่เกิดตรงนี้แล้วครับ มันสิลามไปเกิดตรงที่หาอยากหากินอยู่แถวพี้ละ มันจะเป็นระโงกขาวครับ ตามจริงแล้วระโงกขาวผมจะมีกลุ่มเดียวคืออยู่พุ้นเด้อเพื่อนๆ แถวพุ้นละ ไปที่นี้แม่บ้านเพิ่นหมักไว้ถังหนึ่ง เพิ่นก็เลยจะกระจายให้ทั่วแปลงเพิ่นว่า อ่ะ บ่เป็นหยัง เกิดอยู่ไสก็ซ่าง เป็นระโงกปลูกระโงกอันนั้นเฮา บ่แม่นระโงกป่า บ่อันตราย สามารถวางเชื้อได้ครับ ขุดหลุมไว้ประมาณนั้น แล้วก็เอาเชื้อ เอาขี้มันนี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเชื้อเห็ด แล้วก็เอาไปฝังไว้ น้องๆเขาเอาเชื้อมาใส่แล้วนี่ นี่ ขุดหลุมที่เฮาขุดมันก็จะบ่เลิกปานใดเนาะ เชื้อที่เฮาคลุกเคล้าเข้ากันกับเชื้อเห็ดแล้วเฮาก็จะวางสิเลย นี่ แล้วก็ถมจักหน่อย ถมพอดีครับ อัน สำหรับคนที่แบบว่าจะหมักเชื้อก็หมักจั่งซี้ได้ครับ หมักจั่งซี้ได้ หันได้ถมนี่ ให้เชื้อรามันขึ้นก่อนค่อยดินถมก็ได้ หรือผมนี่ผมถมไปเลย บ่จำเป็นต้องไปหมักใส่ถังใส่หยังละ หมักจั่งซี้เลยก็ได้ครับ หมักใส่กับดินกับสวนเฮาไปเลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นแถวไปจั่งซี้เด้อ เอาเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆ สำหรับสวน สวนใดที่ลงเชื้อจะเฮ็ดตามก็ได้ครับ หรือบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง ตามความพอใจของสวนไผสวนมัน อันนี้เป็นเคล็ดลับที่มันออกดี ผมก็เฮ็ดก็บอกแล้วครับ บ่มีกักดอก ผมแฮ่งอยากให้ออกหลายๆ ปลูกกันหลายๆ ครับ ปลูกต้นไม้ ปลูกสวน พู้น แม่บ้านกำลังราดเชื้อก็มีครับ บรรยากาศ นี่น้องเขาตัดหญ้าให้ซื่อเด้นี่ครับ แต่กิ่งฮกกว่านี้หลาย อันนี้คือตัดหญ้าออก มันก็เลยอยากเป็นแปนเนี่ย ก็ดูแลสวนตามสมควรนะครับ ว่าปลูกป่าก็บ่แม่นว่าสิจ่งไว้ให้เป็นป่าดงดิบ ให้แปนเนี่ย ให้เป็นสวนแยกต่างหาก โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมเด้อ ผมก็ให้น้องเขาเอารถขึ้นมาใส่เชื้อไว้ เฮาขุด ขุด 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 ขุดไว้ ขุดหลุมประมาณนี้นะ สิให้เบิ่งความลึกความนั่น ส่ำนี่ เพราะว่าฮากฝอยมันบ่ได้อยู่เลิกหรอกครับ บ่ต้องขุดเป็นเมตรดอก มันฝังงัวหน่อย ขุดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไป คือจั่งเฮาใส่ปุ๋ย อันยางหน่อย ยางกรีดเฮาล่ะ จ๊อกจ๊อกเอา โอเคครับ สวัสดีครับ บรรยากาศครับเพื่อนๆ นี่เด้อ เอาเขาก็ตัดหญ้าพอดี นี่ครับ อันนี้เฮาขุดเป็นระยะระยะไป หม่องวางเชื้อครับ นี่ก็เอารถเข้ามาใส่เชื้อมาวางได้เลย หลุมก็สิเป็นระยะจั่งซี้แหละครับ ผมมันเชื้ออยู่โคนต้นผมฝังไปแล้วเด้อ บัดทีนี้ผมสิฝังเชื้อตามระยะไอ้ขอบต้นขอบทางไปครับ เพราะว่าฮากฝอยของผมมันขึ้นเต็มแล้วเนาะ นี่เด้อเพื่อนๆ เห็นบ่นี่ นี่อันนี้ให้น้องๆ เขาเอาเชื้อมาใส่แล้วนี่ นี่ขุดหลุมที่เฮาขุดมันก็จะบ่เลิกปานใดเนาะ เชื้อที่เฮาคลุกเคล้าเข้ากันกับเชื้อเห็ดแล้วเฮาก็จะวางซี้เลย นี่ แล้วก็ถม จักหน่อยถมพอดีครับ อันสำหรับคนที่แบบว่าจะหมักเชื้อก็หมักจั่งซี้ได้ครับ หมักจั่งซี้ได้ หันได้ถมนี่ ให้เชื้อรามันขึ้นก่อนค่อยดินถมก็ได้ หรือผมนี่ผมถมไปเลย บ่จำเป็นต้องไปหมักใส่ถังใส่หยังละ หมักจั่งซี้เลยก็ได้ครับ หมักใส่กับดินกับสวนเฮาไปเลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นแถวไปจั่งซี้เด้อ เอาเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆ สำหรับสวน สวนใดที่ลงเชื้อจะเฮ็ดตามก็ได้ครับ หรือบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง ตามความพอใจของสวนไผสวนมัน อันนี้เป็นเคล็ดลับที่มันออกดี ผมก็เฮ็ดก็บอกแล้วครับ บ่มีกักดอก ผมแฮ่งอยากให้ออกหลายๆ ปลูกกันหลายๆ ครับ ปลูกต้นไม้ ปลูกสวน พู้น แม่บ้านกำลังราดเชื้อก็มีครับ บรรยากาศนี่น้องเขาตัดหญ้าให้ซื่อเด้นี่ครับ แต่กิ่งฮกกว่านี้หลาย อันนี้คือตัดหญ้าออก มันก็เลยอยากเป็นแปนเนี่ย ก็ดูแลสวนตามสมควรนะครับ ว่าปลูกป่าก็บ่แม่นว่าสิจ่งไว้ให้เป็นป่าดงดิบ ให้แปนเนี่ย ให้เป็นสวนแยกต่างหาก โอเค ขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อ ผมก็ให้น้องเขาเอารถขึ้นมาใส่เชื้อไว้ เฮาขุด ขุด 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 ขุดไว้ ขุดหลุมประมาณนี้นะ สิให้เบิ่งความลึกความนั่นนะ ส่ำนี่ เพราะว่าฮากฝอยมันบ่ได้อยู่เลิกหรอกครับ บ่ต้องขุดเป็นเมตรดอก มันฝังงัวหน่อย ขุดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไป คือจั่งเฮาใส่ปุ๋ย อันยางหน่อย ยางกรีดเฮาล่ะ จ๊อกจ๊อก โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีรอบบ่ายครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนคือเก่านะครับ ช่วงบ่ายเด็กๆกำลังตัดหญ้าให้ กำลังแปนแล้วครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆครับ ทุกล็อกทุกร่องที่ตัดไปแล้วเนาะครับเพื่อนๆ โอเค นี่ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศในสวนเด้อ ไป เฮาย่างไปเบิ่งแต่ละร่องกัน พุ้นละ ตอนนี้น้องๆเขากำลังตัดอยู่ทางล่างพุ้นละครับ โซนทางล่าง พอดีข้างบนนี่แล้วแล้วครับ มันก็จะสะอาดสะอ้านตา นี่ครับ บ่ต้องถึงกับว่าให้แบบหญ้าออกหมดซุเส้นดอกครับ แค่เพียงแต่ว่าตัดให้มันโล่ง ให้แสงแดดส่องถึงเนาะ เอาลงเชื้อลงหยังเรียบร้อยแล้ว แสงแดดส่องถึง พุ้น แม่บ้านก็กำลังลงเชื้ออยู่พุ้นครับ ทางนี้ก็ ผมก็ขุดมาให้หมดแล้วครับ หน้าที่ของเฮาคือขุด แม่บ้านเป็นคนวางเชื้อ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งกำลังไปเอาเชื้อเห็ดมาลงอยู่ครับ แล้วก็ให้น้องๆในร้านอีกสองคนกำลังใส่เครื่องตัดหญ้านำอยู่พุ้น โซนทางล่างพุ้นละครับ เอาให้แปนครับ ให้แปน ให้เหลียวไปได้ไกลๆเห็นเห็ดโลดนะ อันนี้ต้นบักต้อง เดี๋ยวหนาวนี่แหละเฮาสิเอาเฮ็ดเรือ สิให้น้ามาเอาลงเฮ็ดเรือครับ แบ่งกัน ต้นบักต้องใหญ่ พู้น เขาตัดฮอดพุ้นแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกัน พู้น แปนไปเลยครับ โอ้ ต้นที่มันถืกต้นยางงำนี่มันน้อยอีหลีเด้อครับ พวกนี้ ต้นยางขนาดปลูกปีเดียวกันได้นี่ คนละอันนั้นเลย สะอาดสะอ้านแล้วครับ ปู๊นละ สุดหูสุดตาพุ้นละ โอเคครับผม อัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่ง สวัสดีรอบบ่ายครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนคือเก่านะครับ ช่วงบ่ายเด็กๆ กำลังตัดหญ้าให้ กำลังแปนแล้วครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ ทุกล็อกทุกร่องที่ตัดไปแล้วเนาะครับเพื่อนๆ โอเค นี่ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศในสวนเด้อ ไป เฮาย่างไปเบิ่งแต่ละร่องกัน พุ้นละ ตอนนี้น้องๆ เขากำลังตัดอยู่ทางล่างพุ้นละครับ โซนทางล่าง พอดีข้างบนนี่แล้วแล้วครับ มันก็จะสะอาดสะอ้านตา นี่ครับ บ่ต้องถึงกับว่าให้แบบหญ้าออกหมดซุเส้นดอกครับ แค่เพียงแต่ว่าตัดให้มันโล่ง ให้แสงแดดส่องถึงเนาะ เอาลงเชื้อลงหยังเรียบร้อยแล้ว แสงแดดส่องถึง พุ้น แม่บ้านก็กำลังลงเชื้ออยู่พุ้นครับ ทางนี้ก็ ผมก็ขุดมาให้หมดแล้วครับ หน้าที่ของเฮาคือขุด แม่บ้านเป็นคนวางเชื้อ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งกำลังไปเอาเชื้อเห็ดมาลงอยู่ครับ นี่แล้วก็ให้น้องๆ ในร้านอีกสองคนกำลังใส่เครื่องตัดหญ้านำอยู่พุ้น โซนทางล่างพุ้นละครับ เอาให้แปนครับ ให้แปน ให้เหลียวไปได้ไกลๆ เห็นเห็ดโลดนะ อันนี้ต้นบักต้อง เดี๋ยวหนาวนี่แหละ เฮาสิเอาเฮ็ดเรือ สิให้น้ามาเอาลงเฮ็ดเรือครับ แบ่งกัน ต้นบักต้องใหญ่ พู้น เอาตัดฮอดพุ้นแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกัน พู้น แปนไปเลยครับ โอ้ ต้นที่มันถืกต้นยางงำนี่มันน้อยอีหลีเด้อครับ พวกนี้ ต้นยางขนาดปลูกปีเดียวกันได้นี่ คนละอันนั้นเลย สะอาดสะอ้านแล้วครับ ปู๊นละ สุดหูสุดตาพุ้นละ โอเคครับผม อัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่ง
อยู่กับอ้ายแล้วมันลำบาก
อยู่กับพี่มันต้องอดทนนะน้อง
อยู่กับอ้ายลำบาก ได้เฮ็ดแต่เวียก
<laughs> นี่ละ จะจ่มดูบาดนี่ สิพามาเฮ็ดเวียกเด้ เดี๋ยวพาไปกินไก่ KFC
มีแต่ทำงาน ทำงาน เหนื่อยก็เหนื่อย
ละเป็นแฟนพี่มันต้องอดทน ต้องถึกและบึกบึน <laughs> หันหน้ามาดู เร็ว <laughs> ลงเชื้อเห็ดแล้วพอดีเพื่อนๆ ฝนตกบักแฮงเลย ได้การเลยครับ พุ้นอะ บรรยากาศ โอ้โห สุดยอดเลยนี่ครับ บรรยากาศที่ต้องการ ลงเชื้อเห็ดใหม่ๆ ฝนตกใส่เลยล่ะ คักเลยล่ะ